ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่ พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธา สาธุชนคนดีมีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ หยิบยกเอาคัมภีร์มิลินทปัญหามา แสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังกัน เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา วันนี้ก็จะได้นำเอา ปัญหาที่สิบที่มีชื่อว่าสัมปทานลักษณะศรัทธาปัญหา ปัญหาว่าด้วยศรัทธามีความ ทำให้เลื่อมใสเป็นลักษณะ พระราชาได้ตรัสถาม พระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนศรัทธามีอะไรเป็นลักษณะ พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรศรัทธามีความทำให้เลื่อมใสเป็นลักษณะ และมีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะ พระคุณเจ้านาคเสนศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้เลื่อมใสด้วยดี เป็นลักษณะนั้นอย่างไร ขอถวายพระพรมหาบพิตรศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นย่อมข่มนิวรณ์ทั้งหลายได้ จิตที่ปราศจากนิวรณ์เป็นจิตที่ ใสผ่องใสไม่ขุ่นมัว ขอถวายพระพรศรัทธา มีความทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะอย่างนี้ ขอท่านจงทำอุปมาเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิผู้เสด็จดำเนินทางไกล พร้อมกับกองทัพสี่เหล่า ต้องเสด็จข้ามแอ่งน้ำไป แอ่งน้ำนั้นก็มีอันต้อง กระเพื่อมขุ่นมัว กลายเป็นน้ำโคลนไป เพราะเหล่าช้าง ม้า รถ และเหล่าพลเดินเท้าทั้งหลาย ก็พระเจ้าจักรพรรดิผู้เสด็จข้ามไปแล้วพึงรับสั่ง คนทั้งหลายว่านี่แน่พระนาย จงนำน้ำดื่มมา เราจักดื่มน้ำละดังนี้ ก็พระราชาทรงมีแก้วมณี ทำน้ำให้ใสได้ คนทั้งหลายทูลรับพระบัญชาของพระเจ้าจักรพรรดิว่า พระเจ้าค่ะดังนี้แล้วก็ตักน้ำใส่ภาชนะมา ใส่แก้วมณีที่ใช้ทำน้ำให้ใสนั้นลงไปในน้ำ เมื่อเพียงแต่ใส่แก้วมณีลงไปในน้ำเท่านั้น บรรดาสาหร่ายจอก แหนก็พึง ปราศนาการไป และตะกอนก็สงบนิ่งไปเที่ยว น้ำก็กลายเป็นน้ำใสผ่องใส ไม่ขุ่นมัว ต่อจากนั้นก็จะพึงเนาะ ต่อจากนั้นก็จะพึงน้อมนำถวาย ให้เป็นน้ำเสวยแก่ พระเจ้าจักรพรรดิ กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นสมมุติเทพ ขอจงเสวยเถิด พระเจ้าค่ะดังนี้ ขอถวายพระพร ผู้เป็นบัณฑิตพึงเห็นจิตว่าเป็นดุจน้ำ พึงเห็นพระโยคาวจรเป็นดุจคนเหล่านั้น พึงเห็นกิเลสทั้งหลายว่าเป็นดุจสาหร่ายจอกแหนและตะกอน พึงเห็นศรัทธาว่าเป็นดุจแก้วมณีที่ใช้ทำน้ำให้ใส เปรียบเหมือนว่า เมื่อเพียงแต่ใส่แก้วมณีลงไปในน้ำเท่านั้น สาหร่ายจอกแหน ก็พึง ปราศนาการไป และตะกอนก็สงบนิ่งไป น้ำกลายเป็นน้ำใสผ่องใสไม่ขุ่นมัวฉันใด ขอถวายพระพรศรัทธาเมื่อเกิดขึ้น ย่อมข่มนิวรณ์ทั้งหลายได้ จิตที่ปราศจากนิวรณ์ย่อมเป็นจิตที่ใสผ่องใสไม่ขุ่นมัว ฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้เลื่อมใส ด้วยดีเป็นลักษณะตามประกาศดังกล่าวมานี้แล พระคุณเจ้านาคเสน ท่านตอบสมควรแล้ว สัมปะ สาธนลักษณะศรัทธาปัญหาที่สิบก็จบเพียงเท่านี้ คำว่านิวรณ์ทั้งหลาย หมายความว่าธรรมทั้งหลายชื่อว่านิวรณ์ เพราะมีความหมายว่ากั้นกุศลจิต มีอยู่ห้าอย่างนั้นก็คือกามฉันทนิวรณ์ หนึ่ง พยาปาทนิวรณ์หนึ่ง ถีนมิทธนิวรณ์หนึ่ง อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์หนึ่ง วิจิกิจฉานิวรณ์หนึ่งรวมเป็นห้าอย่างด้วยกัน ฉันทะก็คือความพอใจอันเป็นความใคร่ในกามคุณห้า นั่นเองเป็นนิวรณ์ชื่อว่ากามฉันทะนิวรณ์ ความโกรธความผูกโกรธชื่อว่าพยาบาท หรือพยาปาทะ เพราะเป็นเหตุให้จิตถึงความพินาศพยาปาทะนั่นเองเป็นนิวรณ์ชื่อว่าพยาปาทะนิวรณ์ ถีนะคือความหดหู่แห่งจิต และมิทะคือความโงกง่วงนั่นเอง เป็นนิวรณ์ชื่อว่าถีนะมิทะนิวรณ์ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านและกุกุจจะคือความหงุดหงิดรำคาญใจนั่นเองเป็นนิวรณ์ ชื่อว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ และ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยนั่นเองเป็นนิวรณ์ ชื่อว่าวิจิกิจฉานิวรณ์ ก็เป็นอันว่าจบคำอธิบาย ในปัญหาที่สิบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นปัญหาที่สิบเอ็ด มีชื่อว่าสัมปักขันธนะ ลักขณะศรัทธาปัญหา ปัญหาว่าด้วยศรัทธามีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะ พระเจ้ามิลินได้ตรัสถามพระนาคเสนว่าพระคุณเจ้านาคเสน ศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะนั้นเป็นอย่างไร พระนาคเสนจึงถวายวิสัชนาว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรเหมือนอย่างว่าพระโยคาวจรผู้เห็นจิตที่ ที่หลุดพ้นของท่านผู้อื่นแล้ว ก็ย่อมแล่นไปด้วยดี ในพระโสดาปัตติผลบ้าง ในพระสกทาคามิผลบ้าง ในพระอนาคามิผลบ้าง ในพระอรหัตตผลบ้าง ย่อมกระทำความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยัง ไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังมิได้ทำให้แจ้ง ขอถวายพระพรศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้แล่นไปด้วยดี เป็นลักษณะอย่างนี้แล ขอท่านจงทำอุปมาเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนว่าฝนหาใหญ่พึงโปรยปรายลงมา เบื้องบนภูเขา น้ำฝนนั้นก็จะไหลไปตามที่ราบลุ่ม ทำซอกเขาระแหงห้วย ให้เต็มแล้วก็ไปทำนะทำแม่น้ำให้เต็ม แม่น้ำนั้นเต็ม เอาแม่น้ำนั้นเต็มเปี่ยมแล้วก็จะไหลเซาะฝั่งทั้งสองข้างไป ต่อมาหมู่มหาชนมาถึงแล้ว เมื่อไม่รู้ว่าแม่น้ำนั้นตื้นหรือลึก ก็กลัวจึงยืนรีรอ อยู่ที่ฝั่งอันกว้างลำดับนั้น มีบุรุษคนหนึ่งมาถึง เมื่อพิจารณาเห็นความเข้มแข็ง และกำลังของตนอยู่ ก็ผูกชายพกไว้แน่น แล่นข้ามไปได้ด้วยดี แม้หมู่มหาชน ครั้นเห็นเขาข้ามได้ ก็พึงข้ามบ้างฉันใด ขอถวายพระพร พระโยคาวจร พอเห็นจิต ที่หลุดพ้นของท่านผู้อื่นแล้วก็ย่อมแล่นไปด้วยดี ในพระโสดาปัตติผลบ้าง ในพระสกทาคามิผลบ้าง ในพระอนาคามิผลบ้าง ในพระอรหัตตผลบ้าง ย่อมทำความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังมิได้ทำให้แจ้งฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพร ศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้แล่นไปด้วยดี เป็นลักษณะอย่างนี้แล ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ ในสังยุตตนิกายประเสริฐว่า สัทธายะตะรตีโอคัง อัปปมาเทนะ อันนวัง วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ ปัญญายะปริสุชันติ บุคคล ย่อมข้ามห้วงน้ำได้ด้วยศรัทธา ย่อมข้ามทะเลได้ด้วยความไม่ประมาท ย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว สัมปักขันธนลักษณะศรัทธา ปัญหาที่สิบเอ็ดก็จบเพียงเท่านี้ คำว่าย่อมแล่นไปด้วยดีในพระโสดาปัตติผลบ้างเป็นต้น ก็หมายความว่า พอเห็นจิตที่หลุดพ้นของผู้อื่น คือทราบว่าท่านผู้นี้ เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้ว ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสว่า ปฏิปทานี้ไม่เป็นของเหลวเปล่าหนอ ดังนี้ แล้วก็ส่งจิตไปในพระโสดาปัตติผลเป็นต้นนั้น คำว่าเพื่อถึงที่ยังไม่ถึงคือ เพื่อถึงผลที่ตนยังไม่ถึง คำว่าเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ ก็คือเพื่อบรรลุมรรคที่ตนยังไม่บรรลุ คำว่าเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรม ที่ยังมิได้ทำให้แจ้งคือ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หรือผลนั้น นั่นแหละซึ่งตนยังมิได้กระทำให้แจ้ง ก็เป็นอันว่าจบคำอธิบาย ในปัญหาที่สิบเอ็ดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาเพราะเวลาหมดหมดเวลาแล้ว อาตมาก็ขอยุติการแสดงพระสัทธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชน คนดีทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร